เปิดตัวแบบใหม่
ใช่ครับผมนี่ก็ครบรอบสิบปีนะครับของโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียนะครับแล้วก็เลยมีเมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit ซึ่งอร่อยเหนือชั้นครับเพราะว่ามันมีสองชั้นคือปกติเรามี โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียที่เป็นขาวๆเนื้อเนียนนุ่มที่เราเห็นกันแต่ว่ารอบนี้ข้างล่างคือเขาจะมีชั้นผลไม้ด้วยชั้นผลไม้แท้ ซึ่งมีสองรสชาตินะครับคือรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสพีชครับ
อ๋อ
เลือกไม่ได้ครับเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้เลยครับคืออร่อยทั้งสองสองรสชาติ
อืม
เราก็ยังคงพรีเซนเตอร์ต่อเนื่อง
โอ้ยใช่ครับ
เออ เป็นไงคะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์มาตั้งแต่แรกๆเลย
ใช่ครับก็มาตั้งแต่วันที่วางขายวันแรกครับ
อืม
จนถึงวันนี้ก็ครบรอบสิบปีพอดี
โอ้
สำหรับตัวผมเองด้วยแล้วก็กับที่อยู่กับโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย
รู้สึกไงเป็นครอบครัวครอบครัวเดียวกันมาตั้งแต่วันแรกจน
ใช่ คือรู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็แบบภูมิใจมากๆที่ที่เราที่เราได้ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยเพราะว่า โยเกิร์ตของเราเป็นโยเกิร์ตที่ ดีต่อระบบขับถ่ายนะครับช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้
แสดงว่าเราทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ได้ดี
ครับผมใช่ครับ
อยู่มาสิบปี
ขอบคุณนะครับ ปีหน้าอีกครับ
ขายต่อไปเลยดีกว่า
จับจ่ายได้ที่ไหนคะสำหรับความรสชาติใหม่เอ้ยไม่ใช่แบบใหม่
รสชาติใหม่
รสชาติใหม่นะครับตอนนี้จับจ่ายใช้สอยได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมแล้วก็สิบสี่กุมภาพันธ์ก็จะสามารถหาได้ทั่วไป
เออ
ชอบกัน
คลิป
มันติดที่หินตักโชว์แล้ว
ฝาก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 เลยสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ
ฝากหน่อยอ่าฝากหน่อยอะไรนะ
ฝากหน่อย
โทษครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคนที่รักสุขภาพสายสุขภาพนะครับผมก็สำหรับเมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit นะครับความอร่อยเหนือชั้นที่มีมาให้ถึงสองชั้นเลยก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองแหละไม่ใช่หรอกอยากให้ไปลองว่าว่าอร่อยไหมเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาบอกกันครับ
อ่ะ
เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเพิ่งจะกลับมาค่ะ
ครับ
สองวันเองเป็นไงบ้างคะทริปนี้
เพิ่งกลับมากันครับทริปนี้สนุกดีครับ
เกาหลีที่รัก เป็นไงคะ
ทริปนี้
ชื่นใจไหมคะ
จริงๆก็คอนเทนต์แน่น
เออ
จริงๆจริงๆไปไปไปถ่ายคนนี้ที่ไหน
อืม
แต่เมื่อกี้เฟย์บอกว่าถ่ายงานนิดเดียวที่เหลือเที่ยว
เออ
มันก็ถ่ายเยอะอยู่นะ
ได้สักกี่ อี พี ที่ไปอ่ะคาดคาดการไว้
คาดการไว้ประมาณห้าครับ
โอ้
ลูกค้าแน่นเลยไหม
แน่นไหม
ลูกค้าเต็มเนาะ
เยอะมาก
ห้าเทปนี้
ลูกค้าเต็มลูกค้าก็มีบ้างมีบ้าง แต่เข้าได้ครับ
จริงๆการการไปถ่ายห้าเทปนี่คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
ก็เราเราเราก็คิดเกมไปมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ hang out กับกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนกับเราไม่เคยเห็นบรรยากาศที่แบบว่าไอ้ห้าคนเนี้ยไปเที่ยวกันที่ต่างประเทศเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีพอไปแล้วเราก็จะมีแบบเกมไปเล่นแล้วคิดเกมกันไปเล่น
เกมโหดไหมเพราะที่ไทยเราโหดโหด
ที่นู่นไม่โหดครับแต่ว่าตลก
อืม
เป็นเน้นยังไงเน้นเป็นคู่ๆหรือว่าเน้น
มีหนุ่มๆครับหนุ่มๆแล้วก็แล้วก็จะมีเทปที่เป็นคู่
เออพอพอถ่ายหนุ่มๆสาวๆเขาไปทำอะไรกัน
อ๋อ
ก็ไปเที่ยวครับ
ปล่อยให้เขาไปเที่ยว
ใช่ครับ
เออ
ผมว่าเราใช้เวลาแบบประมาณ น่าจะสองวันเต็มนะครับในการถ่ายเพราะว่ามันห้า
อืม
อี พี ก็คือลากตั้งแต่คือลงเหยียบเท้าปุ๊บก็ทำงานกันจนแบบจนมืดเสร็จแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ถ่าย
ยาก ยากไหมกว่าจะได้คิวนี้ฮะ กับอีกสาวๆอีกสี่
จริงก็ ก็ยากยากไหมเหรอก็จริงก็ยากเหมือนกันครับ
เพราะว่าคนที่ยากสุดคือเรา
ใช่คนยากสุดคือผม
เออ
คือผมถึงกับครับใช่
เออ
สงสารเนาะ
พี่เกดไปกับใคร
สงสารพี่เกด
ทริปนี้พี่เกดไปกับใคร
หลายคนกุมมือพี่เกด
พี่เกดหลายคนกุมมือพี่เกด
อืม
เออ
ให้กำลังใจ
ผมไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ
ทำไมอ่ะทำไม
มีมีมีคนไปด้วยไหมคะทริปนี้
เออเพราะว่าเฟย์บอกเขาก็ไม่เหงานี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีคนไปด้วย
เฮ้ยเอ้ยดูดูมีพิรุธเลยไม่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 
ไม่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 
เออเป็นมีก็ไปให้กำลังใจเขาบ้างไหมคะ
ไม่ต้องให้กำลังใจ
แม่กุ้งประกาศอีกแล้ว
ไม่ต้องให้กำลังใจเขาหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
เขามีเออ
คือเขามีความสุขดีที่เป็นแบบนี้
เวลาไปเป็นคู่ๆเขาอยู่กับใครเขาอยู่กับเราเหรอ
อ๋อ
เขาก็อยู่กับเราเขาไม่เขาก็มันอยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน คือไม่มีใครแยก
อืม
ไม่ไม่มีใครทิ้งพี่เกดเนาะ
ไม่มีใครทิ้งพี่เกดครับทุกคนก็จริงๆพี่เกดก็คงอยากจะทิ้งพวกเรา
เออ
ไม่ทำไมล่ะคะเขาปลีกตัวออก เพราะอะไรคะเขาเปิดแอปไปเหรอคะ
ครับโหลดเอ่อเปิดแมป
เปิดแอป
ตลกปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะคู่เราหวานไหมคู่แฟนเขาบอกว่าคู่เขากับคู่เล็กหวาน
คู่ผมเป็นคู่ทำงานครับ
เอ
เพราะว่าทริป
อ
ดูท่าจะถือขึ้นมาทันทีเลย
นี้เป็น ดูน่าจะถือใช่ไหมดูแบบดูสงสารขึ้นคือทริปทริปนี้เป็นทริปที่คอนคิดคอนเทนต์เองแล้วผมว่าแล้วผมก็คิดกับเขา แล้วก็แบบว่าแล้วมาถึงเหมือนกับไปเที่ยวแล้วนี่เขาก็มา run กองให้
อืมมีหน้าที่
อ๋อก็เป็นประสานงานเหรอ
มาละมาเป็นครีเอทีฟมาช่วยช่วย ช่วยถ่ายด้วยอะไร
อ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่
ดูเราใช้คุ้มหมดเลยเนอะ
ครับผมแล้วก็ น่าสิทำไมถึงใช้
ตอบแทนเขาด้วยอะไร
ตากล้องก็ตากล้องครับ
ตอบแทนเขาด้วยอะไรที่เขาไปทำงาน
ตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยอะไรก็ได้ มีมีครับมี
เป็นทุกอย่างให้เลย
ใช่แบบอินเสิร์ต insert อะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าจังหวะที่กล้องไม่พออะไรหรือว่าเรากล้องไปน้อย ครับ อ๋อสกูตเตอร์ใช่ใช่ครับ เป็นการเดินทาง
จะมีทริปไปไหนกันอีกไหมคะ
อ่า
แรงมาก
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีทริปไปไหนกันอีกครับ
อืม
ตอนตอนนี้ยังไม่มีทริปครับเพราะว่ายังไม่มีเวลาเลยครับ
แต่วาเลนไทน์มีทริปยังครับ
วาเลนไทน์ยังไม่มีทริปครับ
อืมว่างอ่ะ อืม
มีเตรียมอะไรไว้หรือยังเจมวาเลนไทน์
ตันเลย
อ๋อไม่ได้เหรอ
เขาตันแล้ว
จองไปแล้ว
อ้าวทำไมเจมส์หนูไม่ได้ยิน
เออมีซื้อมีอะไรเตรียมไว้บ้างยังคะ
น้องเขาว่างไหมคะ
ซื้อ
ของขวัญวาเลนไท
เตรียมของของขวัญ
น์
จังเลยครับ ผมเพิ่งคิดได้ว่าวันวาเลนไทน์วันนี้
ไกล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 อีกเดือนหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
โอเคครับ
เออ
เออ
จะได้ไป
โอเค
จริงๆคิดว่าวันพิเศษสำหรับวาเลนไทน์พิเศษสำหรับมัน
เตรียม วันนี้ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งวันนี้วันที่สิบหกหวยออก
ครับ อะไรครับขอโทษ
เจ็ด
สิบเจ็ดหรอพรุ่งนี้
วันวาเลนไทน์คิดว่ามันสำคัญกับเราไหม
วาเลนไทน์ เอ่อ เอ่อจริงๆผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับแบบวันแต่ว่ามันแต่ว่ามันก็เป็นวันที่ที่ที่น่ารักดี
อืม อ่ะกลับมากลับมาที่ประเทศไทยดีกว่านะคะออกกำลังกายล่าสุด
กลับมาเรื่อง อ่าเรื่องการออกกำลังกายกับพี่แอน
คลิปนั้นมันคือเลิศ
มันคือ จังหวะมันคือยังไงจังหวะจังหวะการตีลังกาของเรามันคือยังไง
คือคือเอ่อเอ่อตอนนั้นคือไปออกกำลังกายกันอีกแบบหนึ่งหมายถึงว่าไปเล่นแบบไปเล่นแบบ เป็น cardio อ่ะ
เออ
cardio พอพอเล่นพอเล่นเสร็จปุ๊บก็แบบยืดยืดเสร็จกำลังจะกลับบ้าน
อ๋อ
อืม
แล้วพี่แอนก็บอกว่าเออเดี๋ยวลองทำท่านี้หน่อย
อืม
แบบว่าคือตอนนั้นผมคุยว่าผมอยากผมอยากตีลังกาเป็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยบอกว่า
อืม
อ่า
งั้นเริ่มต้นที่อ่าหกสูงก่อน
อ่า
อ่ามันจะค่อยๆตาม step ไง
อ่า
ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวลองทำเขาบอกเออไม่เป็นไรพี่แอนเดี๋ยวค่อยทำแบบตอนที่ไปกับครูก็ได้อะไรเงี้ยแล้วบอกทำเลยทำเลยทำเลยก็เลยเกิดคลิปนั้นขึ้น
อืม จังหวะที่มันหมักเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม
มันโดนจริงๆใช่ไหม
อุ้ย
อู้
เธอซูมด้วยนะเธอซูมให้คนเห็นเออ
โดนจริง ใช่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  แล้วก็ซูม
มันมันเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นมันตกใจหรือ
ตกใจไหมคะ
มันก็มันก็ตกใจเล็กน้อยครับ
เออ
เล็กน้อย
แล้วพี่แอนก็ตกใจไหม
พี่แอนเขาก็ ตกใจเล็กน้อยเหมือนกัน
เออ
ก็ก็คงตกใจเล็กน้อยแหละ
เออแต่พี่แอนเขามาคอมเมนต์ว่ามองเจมเป็น
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วหลังการทำหกสูง
ความหมายในคำนั้นคืออะไร
ก็ไม่แน่ใจครับว่าไปในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
จริงๆได้พูดคุยกันด้วยไหมคะแบบเออพอไปจับโดนแล้วอะไรเงี้ย
พอ
ก็ตลกดีครับ แล้วก็พอจับโดนเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
มันทำให้ผิดจังหวะเลยไหมคะเจมส์
คือมันอาจจะเป็นด้วยจังหวะแบบขาที่มันสูงอะไรเงี้ย
เออ
คือเราตั้งขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยขาตั้งขึ้นไปแล้ว
สูงมากเลยค่ะเจมส์
เรียกว่ามันผิดคิวใช่ไหม
ครับ
เออหลังหลังจากนี้ท่านี้ได้ทำอีกไหมคะ
หลังจากนั้น
จะหกสูงอีกไหม
สูงหกสูงได้ทำอีกไหมหลังจากวันนั้น
หลังจากนั้นยังไม่เจอพี่แอนเลยนะครับ
เออ
แสดงว่าพี่แอนเขาก็มีความเขินด้วย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่นครับ
จริงๆเจมส์เขินมานะวินาทีนั้นเพราะหลายคนดูคลิปแล้วแบบว่ากำมือแน่นมาก กำมือ
ความรู้แน่นมาก
ก็ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ
แน่นมาก
ตื่นได้เล็กน้อย
ตื่นเต้นเล็กน้อย
ตอนที่จะลงตอนที่จะลงมีคิดอะไรไหมคะแบบเออลงลงให้แฟนๆขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือก็แบบมันมันตลกแหละคือคือคือไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าแบบว่ามันตลกดีก็เลยว่าจะลงฮาๆมองหน้ากันเหมือนเดิมมองหน้ากันเหมือนเดิมครับมองหน้ากันเหมือนเดิม
แต่แต่สุดท้ายมองหน้ากันเหมือนเดิม
แฟนๆก็เม้นขำๆว่าอย่าสิงร่างพี่แอนค่ะ
ก็เฮฮาเฮฮาไป
เออแล้วหลังจากนี้มันจะต้องฝึกท่า cardio ท่านี้อีกไหม
ยังอยากตีลังกาได้อยู่ไหม
เออ
ผมยังอยากตีลังกาอยู่
เออ
แต่ผมอาจจะไปเรียนกับครูแทน
ทำไมอ่ะพี่แอนเขาก็มีความเชี่ยวชาญในด้านแบบว่าโหนสวิงเออ
อกสูงอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวให้พี่แอนพาไปหาครู
อ๋อ
เพราะพี่แอนก็รู้จักครู
อ่าแต่ยืนยันว่าพี่เจมส์ก็มองหน้าพี่แอนติด
ผมก็ก็ก็ติดครับติด
แล้วทำไมในในในเมนเรามีแฮชแท็กว่าขออภัยแม่ด้วยครับ
อ๋อก็แบบว่ากลัวกลัวกลัวเขาแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากลงตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแม่แอน
แม่แอนแม่แอน
อ๋อ แต่แม่แอนคือไม่ได้คิดอะไรเลย
เฮฮาเฮฮา
เอ